สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สัตหีบนะ ตรงนี้เป็นบริเวณตลาดแสมสาร ก็ช่วงนี้มาเที่ยวพักผ่อนพาคนป่วยมาเที่ยวด้วย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตลาดแสมสารดีกว่าว่าจะมีอะไรน่ากินบ้างเนาะได้ข่าวว่าของทะเลแบบสดๆใหม่ๆราคาถูก รถรถเยอะ ฝั่งนู้นก็มีของขายเต็มเลย หืม ปลากระพงสองร้อยสี่สิบ หมึกสองร้อยยี่สิบ ข้างหลังตลาดทะลุนี่ได้นะ หาดค่ายเจด แล้วเราน้องน้องเดินมาอยู่นู่น <laughs> ดูบรรยากาศตลาดแสมสารกันดีกว่า ไปค่ะ
จ้าสวยเลยจ้า อันไหนดีจ้าหอยเผ็ดเลยจ้านึ่งไหม จ้าตะกอยนึ่งน้ำดำให้นะคะ นานไหม
สามโลร้อย ของเป็นๆของแห้งก็มี ค่ะ หมึกย่าง อืม
หมอหมดโลสาม
มันเป็นๆเลยอ่ะ
สองร้อย
หมึกอะไรอะคะ
หกร้อย
หมึกอะไรอะคะ
หอม
หมึกหอม
ได้
มันเป็นๆเลยอะ
ตัวเล็กก็สองตัวสามร้อยตัวใหญ่สองร้อย
อ๋อ
เหมาให้เลยนะหมดได้เราหกร้อยต่อ
สี่ตัวหกร้อย
ได้นี่นี่อันนี้ก็มีอันนี้ก็น็อกใหม่ มาพร้อมกันแหละ
อ๋อ
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
อืม
อันนี้ก็ไปกินดิบได้เลย
มีกระพุน
ตักตักจ้า ขอบคุณเก้าร้อยเดียว
ถ้วยจานก็มีนะ
สองร้อย
เอ้า อันนี้เขาขายตั้งเขาไม่ได้แบบถ้าสมมติเราซื้อไปเขาไม่แถมเหรอ เขาซื้อตั้งหากเหรอ อ๋อ
ปลาทูปลาปลา ปลาสีกุล ปลากระบอกปลาเห็ดโคนปลาลีซี
ว่าเอา เอาปลาทูสดเอาไปวะ
ปลาสดๆทั้งนั้นเลยพี่เอาไปย่างทอด
เอาน้ำแข็ง
อืม
เครื่องช่างกิโลเลยจ้าโลละร้อยห้าสิบร้อยอย่างเนี่ยเลือกได้เลยเนี่ย เนี่ยเลือกได้เลย
ราคาก็เหมือนนู่นนะที่อื่น คนเยอะ ลวกฟรี อืม มีข้าวผัดด้วยนะห้าสิบบาท เอาไหม เออมีเยอะอยู่
เอ็นมึงเจ้ามีกี่เจ้า
อืม <laughs> อยากกิน น่าจะแซ่บ นี่ไงนี่ไง ม่อนร้อยหนึ่ง ตัวบักใหญ่เลย เดินดูตามสบาย หอยนางรม มะขามพง
นึ่งให้ฟรีเลยค่ะใหญ่ๆหัวไข่มันๆเลย
โอ้
พี่จ๋าหอยนางรมหนูฟรีเครื่องให้นะคะ
ใหญ่มาก
พร้อมทานเลยค่ะ เลือกได้เลยเอาตัวไหนถุงไหนไซส์ไหนเลือกได้เลยจ้า
<laughs>
สุมาลีจ้า
หอย หอยแครง
เอานี้นะเอารสอะ
โลร้อยแปดเดี๋ยวลวกให้ฟรีนะอาปากเป็นๆเลยจ้า
ร้อยห้าสิบ
ไปดูกันก่อนเลยจ้า
อันนี้ก็มีนะสีเขียว
ข้าวผัดปูไหมคะ ผัดใหม่ๆเลยจ้ะกล่องเล็กกล่องใหญ่
หอยหวานไหนแกงจ้าเนี่ยยี่สิบห้าสิบถ้ายืนหลังหอยกระปาใช่ไหม หอยหวานไหนแกงมีนะจ้าแมงโลแมงผู้มีจ้าดูก่อนได้จ้า
ยำไข่แมงดา กินไม่เป็น <laughs> อ๋อมีตรงนี้อีก ตรงนี้ของแห้ง ไปไหมฝั่งนู้นอะ ไหนดีวะ ของแห้งก็มี
นี่ร้านร้านยา นี่ป้าอยู่นี่ หรือว่าจะซื้อเป็นไม้ กินแบบไหนมาเป็นตัวหรือกินเป็นไม้ แล้วไปกินแค่ เอาแบบไหนดูดิ
มีเบลเลอร์เลย โอ้โห ปูม้า
ยอมบ้านเราเหรอ
เมื่อกี้เป็นพวกข้าวมันก็มีแต่ข้าวผัด เอาไงดี ลูกทอด อืม น่ากิน เออ อันไหน ร้านไหน ร้านไหน ข้างนอกเหรอหรือว่าตรงนี้ อืม อยากกิน นี่ก็มีของทอดด้วย กุ้งกับปู เอาไงอ่ะ เอาร้านไหนอ่ะ นี่มีหมึกด้วยนะ เออซื้อพวกทอดไปกินเนาะ สามไม้ร้อย เอานี้หนึ่งกล่องอันนี้สามไม้อันนี้แล้วก็อันนี้กล่องหนึ่ง
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้สาม
จ้ะ สแกนได้ป่ะ
ถ้าจะเอาข้าวไว้นะ
สแกนฝั่งนี้เลยค่ะ
เออเออ เดี๋ยวไปเอาข้าว กินมากเลยเป็นเท่าไหร่เอ่ย
สองร้อยยี่สิบค่ะ
สองร้อยยี่สิบเนาะ
ใช่ค่ะสองร้อยยี่สิบ
ฝากถือด้วยเนาะ คนเยอะ อันไหนเอ่ย เอามาซื้อข้าว ดูคนดิ
โทษค่ะ
ข้างในเหรอ เอาดิ ไหนอ่ะ อืมเออ ไม่รู้ตรง
นั่งรอรถ อ่า
กุ้งปูกุ้งปูกุ้งปือ
กุ้งปืน
<laughs> เอาอะไร
ตัวใหญ่ปะ
ใหญ่
เอาไง
เอากล่องใหญ่ไหม หรือว่าจะเอากล่องเล็ก
เอาเล็กกับคนละกล่อง
ได้
เอายังไงอันนี้เหรอ กล่องเท่าไหร่คะ เอาห้ากล่อง คะ
ไปรวมกัน
รวมค่ะห้ากล่อง นี่อะไรอ่ะไข่หมึกเหรอ
ไข่หมึกสามไม้ร้อย
สองร้อยห้าสิบเนาะ เรียบร้อยค่ะ ปูไข่แปดร้อยห้าสิบ อาหารทะเลเยอะมาก หาดค่ายเจ็ดที่เราเดินมา เผาเหรอ
ก็เผากลัวไหม
อ๋อกลัวเหมือนเขาที่แล้ว
ใช่
หูนี่ตัวใหญ่มากเลย เบลอเลย
ตัวใหญ่ดีเลยนะ
เอาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
รอนานไหม
แกนได้เลย แกนได้ค่ะเป็นแกนใช่ไหม เป็นร้อยแปดสิบ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปตรงนู้นนะไปเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
ได้
ไปจบก่อน หมึกย่าง บรรยากาศตลาดแสมสารคนเยอะมากเลยอ่ะ ของนู้นก็มีของขายอีก
รับน้ำอะไรดีจ๊ะ
ประมาณนี้เนอะบรรยากาศตลาดแสมสารล่าสุดกันเลย
เครื่องยำแถมนะ
อืม
สดใหม่เลยนะจ๊ะ
ของทะเลสดใหม่เยอะมาก
แข็งบ้านเรานะ
ประมาณนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ อืม อืม คนเยอะ หลังตลาดแสมสาร น้ำลง